ขอโทษครับ ขอโทษครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลุกก่อนนะครับผมช่วยครับ เจ็บตรงไหนหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะ
เอองั้นเดี๋ยวผมช่วยเก็บของนะครับ นี่ครับ ขอโทษจริงๆนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอโทษอีกทีนะครับ
อดทนหน่อยนะลูก อีกไม่นาน เราจะได้เจอกันแล้วนะ
แม่คะ นี่ไงคะ เยลลี่อยู่ตรงนี้ไงคะแม่
แม่คะเร็วๆเลยค่ะ
แม่ พี่เชอร์ พี่ส้ม นี่ มาได้ไงคะเนี่ย
ยังมีหน้ามาถามอีก เมื่อคืนแกทำอะไรไว้ ยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ
เมื่อคืน หนูทำอะไรเหรอคะ
ทำผิดและยังกล้ามานั่งกินข้าวสบายใจอีก ไม่ต้องกงต้องกินมาแล้ว